จ๋าจ๋า สุคนค่ะ แต่บุเคยเห็นมาเบิ่งน้ำกันจ้ะ ของดีของดำวะเนี่ย
มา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 เห็นมามาไหมเห็นมามาไหม เห็นมามาไหมคะเห็นมามาไหมคะ น่ารักจังเลยมามา
โอ้โห แดงค่ะขนาดเลย โอ้โห
อ้อยอยากลงเหรออ้อยอยากลงเหรออ้อย
ลงไม่ได้นะหนูลงไม่ได้หนูไม่มีรองเท้า
มันดิ้นเลย
โอ้โห
น่าน่าน่า
ทุกคนค่ะ
เอายาวๆน่าน่าน่า
สวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะ พี่น้องไทยลาวพี่น้องต่างประเทศทุกคนนะคะมื้อนี้ เอ้า มื้อนี้ นะคะมามี Oscar พาทุกคนมาชมวัวงามนะจ๊ะ วัวของพี่น้องค่ะ นะคะ พาดเบิ่งค่ะทุกคนสีนะแม่สี โอ้โห นะฮะ งามขนาดบ่คะทุกคนค่ะ
โอ้งามขนาดงามขนาด
โอ้ยเบิ่ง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 
โอ้ ตัวนี้ตัวเมียด้วยนะนี่นึกว่าตัวผู้
โอ
ใหญ่มาก้เลย โอ้ยจี๊ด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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แม่พันธุ์นี่แม่พันธุ์วะเนี่ย
อ้าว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ตัวใหญ่ขนาดเลย มีตัวอ้วนๆ บาด สังเกตบ่คะทุกคนค่ะบ่ได้มีตัวไหนแท่งเข้าเลยนะคะทุกคน บ่ได้มีตัวแท่งเข้าจากตัวเลย
มาดูบัวจ้า
นะฮะ
ใหญ่ครับใหญ่
งัวควายไม่ใหญ่ขนาดนี้ค่ะ โอ้มีตัวนี้แท่งเข้าไว้เขา
ตัวเมียตัวนี้
โอ้แม่พันธุ์เนาะตัวนี้นี่
อืม
ว้า
งัวเอาไว้ขุนนะงัวตัวนี้นะ
น่าสิไว้เฮ็ดพันธุ์อย่างเดียวเลย
อ๋ออ๋ออ๋อแม่พันธุ์แม่พันธุ์ เอา
ถ้าเบิ่งงัวตัวอื่นบ่ได้แทงเข้าเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเบิ่งเบิ่งปาดคือเกี้ยงคืองามคือเงาแท้เบิ่งเบิ่งเบิ่งสี โอ้ย นะคะทุกคนค่ะ เพิ่นเลี้ยงนี่อันจากที่เห็นเนาะค่ะเพิ่นเลี้ยงแบบว่า เลี้ยงปล่อยค่ะ มันสิปล่อยขึ้นป่าขึ้นโคกไปเลยค่ะทางนี้นะ โอ้ย มีอยู่ตัวอ้วนๆไหม เพิ่นสิปล่อยขึ้นป่าขึ้นโคกเลย ไปเป็นฝูงค่ะ นะฮะ โอ้ย นะคะทุกคนค่ะ คักบอ ก่อนหน้านี้เพิ่นยังบ่ทันแยกคอกไปนานะคะ นะ40โตค่ะ นะฮะ40กว่าโต นี่เพิ่นแยกออกไปนาอีกค่ะ ดูค่ะความเงาอุ้ย นะฮะ เพิ่นแยกคอกแยกออกไปอยู่นาอีกนะฮะ เหลือไว้อยู่ในบ้านซ้ำนี้ค่ะ เพราะว่านี่อยู่กลางบ้านค่ะเหลือไว้อยู่กลางบ้านซ้ำนี้ นะฮะอู้ เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งอู้ เออ เจ้าของบ่นี่เจ้าของบ่นี่ เฮ้ย ของดีของดำบ่นี่บ่ ทุกคนค่ะ นะฮะ ป้าดเราก็เคยเห็นนี่แหละค่ะ อือหือ จ้ะ จ้ะจ้ะ มันสิใหญ่ไปหน้าเลยได้นี่ โอ้ยโตคืองามแท้ เอ้าเหมือนเขียนคิ้วทาปากเลยเราอะ อ๋อ เจ้าตัวนี้ทำไมสวยจังเลยแล้วก็มีผมตรงนี้เหมือนม้ายูนิคอร์นเลยค่ะ โอ้ จ๋าจ๋า สุคนค่ะ แต่บุเคยเห็นมาเบิ่งน้ำกันจ้ะ ของดีของดำวะเนี่ย จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะ
<laughs> แต่พอดี
เคยถามเพิ่นตอนว่า40กว่าโตเนาะ เพิ่นขายออกอ่ะขายออกปีละ
บายได้ด้วย
ล้านน่ะ นะฮะขายเอาเงินล้านเพิ่นว่า นะฮะ
เอาวัวสีดำๆน่ะตอนหัวมาเลยน่ะ วัวสีดำๆน่ะนะ
ก็ไป
เอาเมื่อกี้ที่ให้ท่านมาทางไหน
ฮะทุกคนค่ะ
มาตรงหุ่น
ดูค่ะดู
หลัดมาตรงหุ่น
เนี่ยวัวตัวนี้สวยอ่ะเหมือนผู้หญิงอ่ะเหมือนม้ายูนิคอร์นคือจังเขียนตาเขียนหน้าแล้วก็มีผมปล่อยๆอ่ะดูดูดู นะคะโอ้ย พี่น้องค่ะ
ในท่าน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 จะไปใกล้มันมันตื่น
งามเพลง งามเพลง นะคะ
น้องบอกอ่ะ
อย่าไปใกล้มันจะชนนะ อ่ะขึ้นรถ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  อ่ะจับรถไปเด้อจับรถไปเด้อสิตกรถเด้อ
ตัวนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งจ้ะ
โบลิ่งไม่ชอบกินไก่
จ้ะ
ระวังตกรถเด้อเอาขึ้นไปอยู่ข้างนอก
ไปไหนพี่น้องคะชมง่วงงามง่วงงามของแท้จ้ะตัวนี้
โบลิ่ง
ขึ้นไปอยู่ด้วยกันจับเรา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 ไว้เอาระวังอย่าน้อง
นะฮะ
เอาน้องมาจับเรานี่ลูกจับน้องเรานี่จับน้องเราไว้ ในท่านในท่านมาเปลี่ยน นี่ให้น้องจับเราไว้นี่นะเอาไว้ตามน้องจะน้องลง
มึงมากระหลงพุ่นไหมกล้อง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 มากระดิ่งงัว
น้องมาจับเราลูกนี่ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านบ๊ายบาย
เป็นไงสุคนหา นะฮะ งามบ่ เพิ่นก็เลี้ยงปล่อยไปเลยจ้ะ ตอนนี้ก็4-5 โมงแล้วไงเพิ่นก็พา ขึ้นมา ห้างตัวนี้กินดีดีบัดห้างตัวพุ่นละบ่ค่อยมีไผกินนำเด้ งามขนาดเลยตัวเนี้ยสวย สวยเหมือน <laughs> โอ้ย อันนี้แม่พันธุ์ของแท้ตัวนี่ ใหญ่ขนาดทุกคนค่ะอันนี้คือระยะไกลนะเนี่ย ถ้าไปยืนข้างๆท่วมหัวมามีแน่นอนเลย นะฮะ อิ่มแล้วคุณนะ อิ่มแล้วย่างลุยลายลุยลายไป <laughs> สวยอ่ะตัวเนี้ยสวยชอบเหมือนแบบแต่งหน้าเลยอ่ะ เหมือนมีเขียนขอบตา โอ้ยแม่พันธุ์ของแท้ ปู่เพิ่นกะสงสัยอยู่ในเฮือน สวยไหมทุกคน ชมวัวงามนะคะ โตอยู่นาที่เพิ่นแยกออกไปนะคะ อยู่คลองชลประทานนะ นะคะ เยอะนะคะ เยอะกว่านี้ เอาค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้พามาชมวัวอยู่ในเฮือนจ้ะ คอกอยู่เฮือนจ้ะ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวออกไปชลประทาน เดี๋ยวจั่งสิถ่ายมาให้เบิ่งอีกเด้อจ้ะ อันนี้นะเฉพาะที่เพิ่นแบ่งกันค่ะ สิมีเอาไว้ให้เป็นมูลของอ้ายเพิ่นก็อยู่ตรงนี้ ของน้องชายเพิ่นจะอยู่คอก อันอยู่นาชลประทานพู้นนะคะ ติดคลองส่งน้ำนะคะ คลองส่งน้ำของหมู่บ้านนะคะ ออกไปอยู่พู้นอีก สวยๆ เลยค่ะทุกคน งามอีหลีเด้อเนี่ย ดู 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 แบบว่าแดง แดงสวยเลยค่ะ เพิ่นขายเนี่ย เพิ่นขายยกคอก บางทีก็ขายเอาเงินล้านไปเลยเพิ่นว่านะคะ เพิ่นก็มีเครือข่ายเพิ่นเนาะ นะคะ เพิ่นก็มีเครือข่ายเพิ่น งาม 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 สวยเนาะค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้พามาชมเนาะค่ะ นะคะทุกคนค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มามี้ Oscar หน่อยด้วยค่ะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ